สวัสดีครับ พบกับผมออมสินในรายการใหม่ The BOAT Radio รายการที่จะเสิร์ฟความหลอนให้กับท่านผู้ฟังได้หลอนถึงบนเตียง รายการนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก The Ghost Radio พวกเรานำมาดัดแปลงนิดหน่อยให้กลายเป็น The BOAT Radio
วันนี้ทาง The BOAT Radio ได้มีเรื่องราวประสบการณ์หลอนมาให้ทุกคนได้ฟัง
ซึ่งในวันนี้ผมเป็นเจ้าของรายการ The BOAT Radio ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในค่าย 2 วัน 1 คืน ข้ามาตอน
กลางคืนเลยแล้วกันหลังจากที่แบบทุกคนเสร็จการแสดงอะไรกันแล้วก็เตรียมตัวแบบเตรียมตัวไปนอนเตรียมตัวไปอาบน้ำกัน คือกลุ่มผมเนี่ยก็จะมี หลายคนแหละแต่ ในเต็นท์ผมเนี่ยจะมีอยู่4คน ผมขอใช้นามสมมุติว่า คนแรกเนี่ยชื่อเบสคนที่2ชื่อน็อต3นินจา4คือผม4คนนี้ก็เตรียมตัวแบบแยกดินแดนกันเลยว่า4ทิศนี้ของใครอยู่ตรงไหนอะไรกันบ้าง ซึ่งน็อตเนี่ยก็อยู่อีกฟากหนึ่งของผม ผมก็ให้เขาอยู่ตรงนั้นไปตอนที่ผู้คุมเนี่ยให้ไปอาบน้ำกันได้แล้วก็เขาให้ผู้หญิงไปอาบน้ำก่อนพวกเราก็รอไป พวกผมเนี่ยก็ คุยกันว่าจะไปอาบน้ำดีไหม หรือใครจะไม่อาบ ก็ผลปรากฏว่าก็เตรียมจะอาบกันหมดไปด้วยกัน4คนเลยก็เอาอาบห้องเดียวกันเลยก็ตั้งใจจะอาบห้องเดียวกัน แต่ทว่า พอผู้หญิงเนี่ยออกอาบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผลปรากฏว่าผู้คุมให้เวลาแค่5นาทีครับ คือให้เวลาผู้ชายแค่5นาทีในการอาบน้ำ ผมกับเพื่อนน่ะก็เลยตัดสินใจเดินไป ถึงห้องน้ำแล้วก็พูดคุยกันไป จนกระทั่ง ผมเนี่ย ก็ได้สังเกตครับว่า คือเบสอะครับมีรู้สึกอาการแปลกๆอะครับ เหมือนจะจ้องไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งอะครับ มันเป็นต้นโพสูงใหญ่เหมือนกันนะครับ เหมือนเบสเขาจ้องนานมากเลยครับเกือบ1นาทีได้ เขาจ้องไปตรงนั้นแล้วผมก็ได้ถามเบสเฮ้ยเบส มองอะไรอะ เบสเขาก็ได้ ชี้ไปที่ใต้ต้นนั้นแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิด มันก็ได้เกิดขึ้นครับเบสเขาได้พูดขึ้นว่ากางเกงในใครอ่ะเป็นสีลักษณะเป็นสีขาว <laughs> ม้วนๆเป็นเลข8อยู่ครับ <laughs> ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทิ้งไว้หรือว่า ผีตัวไหนหยิบมาก็ได้ครับ แล้วแบบ ผมก็แบบให้ตรวจทุกคนน่ะ ช่วยเช็คสัมภาระก่อนเข้าด้วยทุกคน อ่ะอยู่หน้าห้องน้ำแล้ว ก็เตรียมพร้อมจะเข้าอะแต่ถ้าว่าน็อตเนี่ย เขาก็ได้ตรวจเช็คสัมภาระ จนกระทั่งพบว่า กางเกงในเขาหายครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกงในเขาหายไปได้ยังไง แต่ทว่าเขาก็จับดีแล้วทุกคน เขาถือไว้ข้างๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้มันหายไปอย่างปริศนาจริงๆอ่ะทุกคน แล้วผมกับเพื่อนเนี่ย 2-3 คนนินจาก็ได้กลับไปที่เต็นท์ เพื่อไปค้นหากางเกงในของไอ้น็อต อาจจะตกตามทางก็ได้ ผมก็ได้เดินไปเดินไปจนกระทั่ง เหมือนเจอสิ่งหนึ่งครับ มันอยู่แถวแถว ต้นหญ้าพุ่มหญ้าที่หนึ่งอะครับ ตรงนั้นมันเหมือนแบบ มีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ แล้วจนกระทั่งนินจาก็ได้หยุดเดิน ต่อจากพวกเรา ปกติผมเดินหน้าใช่ไหมแล้วนินจาก็ได้หยุด แล้วเขาก็จ้องไว้ที่พุ่มไม้ตรงที่ผมบอก แล้วเขาก็ได้ชี้บอกว่าไอ้น็อตเกงในเองเปล่ารีบวิ่งไปดู ผลปรากฏว่า ไม่ใช่ เพราะลักษณะกางเกงในของน็อต มีลักษณะเป็นสีดำ เหมือนกางเกงบ็อกเซอร์ นี่คือสิ่งที่เขาได้กล่าวมา แต่สิ่งที่พวกเราได้พบ มันคือกางเกงในสีเทาลายมิกกี้เมาส์แล้วพวกเราก็ได้เดินทางกลับไปที่เต็นท์ เพื่อไปค้นหากางเกงในของไอ้น็อต ตอนนั้นน่ะผมก็รอไอ้น็อตอยู่ด้านนอกไอ้น็อตก็เข้าไปในเต็นท์เพื่อค้นหากางเกงในใช่ไหมครับ ผมก็หันหลังไปอีกทีหันกลับมาเปิดเต็นท์ขึ้นมาจะถามไอ้น็อตเสร็จหรือยัง พอผมกล่าวคำนั้นขึ้นไปนั่นแหละ น็อตหายจากเต็นท์ครับ
หายเลยเหรอครับ
ใช่ครับ หายไปอย่างปริศนาเสียงรอยเปิดเต็นท์ก็ไม่มี
หายไปอย่างปริศนาเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เสียงรอยเปิดเต็นท์ก็ไม่มี พอผมจะหันไปหานินจา นินจาก็หายครับ
นินจาก็หาย
ใช่ครับ สองคนนั้นทิ้งผมไว้คนเดียว ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ผมก็ได้เดินตามหา ผมก็ได้เดินไปหาอีกคนนึงผมขอใช้นามสมมติว่าวินละครับ ผมก็เลยเดินทางไปหาวินที่อยู่อีกข้างๆถัดจากเต็นท์ผมไม่กี่เต็นท์ เดินไปถามวินว่าเห็นน็อตกับนินจาบ้างไหม แล้วสิ่งที่คำตอบที่ผมได้มา
คืออะไรครับ
วินเขาบอกผมว่าก็นู่นไงอยู่ในเต็นท์อ่ะ ผมตกใจเลยครับ เฮ้ย มันไปอยู่ในเต็นท์ได้ไงเมื่อกี้เราก็ เช็คในเต็นท์แล้วนะแล้วนินจาเขาก็อยู่นอกเต็นท์เขาก็ยืนมองผมว่าทำอะไรอยู่ ผมก็สงสัยเลยครับจนกระทั่ง หลังจากที่แบบ วินเขาพูดคำนั้นที่บอกว่าน็อตอยู่ในเต็นท์ได้ไม่ถึง10วินาทีนั้น ผมได้ยินเสียง น็อตครับตะโกนขึ้นมาออกจากในเต็นท์ครับ เสียงนั้นเป็นเสียงที่ น่าขนลุกแล้วผมจดจำไปตลอดชีวิตเลยครับ
เสียงอะไรครับ
น็อตเขาได้ตะโกนขึ้นมาว่า เจอกางเกงในแล้วตะโกนธรรมดาหลังจากที่ผมได้ยินแล้วก็ผมหันกลับไปอ่ะ ผมเห็นไอ้น็อตมันถือกางเกงในชูขึ้นมาบอกเจอกางเกงในแล้ว มันยืนเขาเรียกไงมันชูกางเกงในตัวเองขึ้นมาเลยครับ
มันชูเลยเหรอครับ
ใช่ครับไม่อยากจะพูดแล้วมันน่ากลัวจริงๆนะครับ
คนนี้
แล้วพอ
คือว่าผมรู้ครับว่ากางเกงในที่ พี่ออมสินเห็น ตรงต้นไม้คือกางเกงในของใคร
ของใครครับ
ของใครครับ ของเจ้าที่ครับ
<laughs> เฮ้ยอย่าลบหลู่ครับเล่าต่อแล้วครับ ถึงไหนแล้วนะพอไอ้น้องมันชูกางเกงในนั้นปุ๊บนินจาหายไปครับ ใช่ครับ พอผมหันไปอีกทีนินจาไปอยู่กับเพื่อนอีกกลุ่มนะครับแล้วพอน็อตเนี่ยเขาได้หากางเกงในตัวที่2เจอแล้วเนี่ย ซึ่งน็อตเนี่ยเขาจะมีเพื่อนสนิทเพื่อนซีคู่ตายของเขาเนี่ย ผมขอใช้นามสมมติชื่อว่าเฟิร์สละกันสองคนนี้เนี่ยจะไปด้วยกันตลอดนะฮะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนไปห้องน้ำอยู่ด้วยกันตลอดหรือว่าแบบ ใช่ครับอยู่เจอห้องไหนผมก็เขาเรียกไงเขาอยู่ห้องเดียวกันตลอดเลยครับ เขาเป็นเพื่อนซี
ห้องเดียวกันตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับผมตอนนั้นเขาก็พูดคุยกันอยู่สองคนอ่ะ ก็คือว่าจะไปอาบน้ำด้วยกันอะไรประมาณนั้นผมก็ขอเข้าแทรกไปด้วยเพราะผมเหงาเพราะเบสเนี่ยเขาไปอาบน้ำมาแล้วอาบน้ำแล้วก่อนหน้านั้น แต่พอผมเห็นเขาเพิ่งกลับมาจากห้องน้ำเนี่ยผมอึ้งเลยครับ อาบไวจังวะเท่าที่ผมเห็นนะเบสนี่ผมเปียกโซกเลยยังไม่ได้เช็ดเลยทุกคนแล้วผมเนี่ยก็ได้ตัดสินใจกัน3คน3คนนั้นมีใครบ้างมีผมน็อตและเฟิร์สครับ ตัดสินใจกันว่าจะไปอาบน้ำกันครับตอนนั้นก็ผู้คุมบอกเวลา เขาบอกจับเวลาเหลืออีก5นาทีพอผมเดินไปหาเขาบอกเหลือเวลาอีก6นาที เวลาเพิ่ม ผมยังสงสัยว่าผมเดินทางย้อนอดีตหรือผมมาจากอนาคตครับ ตอนนั้นผมหลอนจริงๆนะครับแล้วตอนนั้นผมก็ได้เดินโอ้โห มันเปี่ยวมากๆแล้ว
เปี่ยวมากเลย
ใช่ครับตอนที่ผมระหว่างเดินอยู่เนี่ย ผมก็บอกว่าให้น็อตเนี่ย ตรวจสัมภาระให้ดีนะ
ครับ
ระวังเจ้าที่ให้ดีแล้วหลังจากนั้นน็อตก็ได้หยุดเดินครับ
ครับ
แล้วทั้งสองคนก็หยุดเดินเฟิร์สกับน็อตหยุดเดินทั้งคู่เลยครับ
ทำไมล่ะครับ
เขาได้เห็นสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ด้านหน้าเขา
ทำไมครับมันเป็นยังไงครับ
มันมีลักษณะ มีหนึ่งหัวสองแขน มันคือ
หัวสองแขน
ใช่ครับหนึ่งหัวสองแขน มันคือเสื้อของพี่คนหนึ่งครับทำตกไว้ครับ เสื้อคนในเสื้อของพี่เขาครับ น็อตเขาก็เลยหยิบไปให้พี่เขาคนนั้น ให้พี่เขาคนนั้นครับ พอมาถึงหน้าห้องน้ำอีกทีปุ๊บ มันเกิดสิ่งประหลาดอีกแล้วครับ กางเกงในน็อตหายครับ หายรอบสองอีกแล้วครับ แต่ดีนะครับที่น็อตบอกไว้ว่า วันนี้เอากางเกงในมา3ตัว3หรือ4ตัวนี้ผมไม่แน่ใจครับ แล้วน็อตเนี่ยก็เริ่มสงสัยเริ่มโวยวายแล้วครับว่ากางเกงในหายไปได้ไง ก็จำได้ก็ถือไว้ตรงนี้ คราวเนี่ยแหละครับ พวกเราก็เดินกลับไปย้อนกลับไปดูว่าหาย
ย้อนกลับไปดู
ใช่ครับ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ แล้วผลปรากฏว่า เหมือนได้เจอสิ่งสิ่งหนึ่งครับ มันม้วนเป็นเลข8อีกแล้วครับกางเกงใน <laughs> ครั้งนี้ไม่ใช่สีดำครับ เป็นสีขาวครับ เป็นสีขาว มันไม่ใช่กางเกงบ็อกเซอร์นะครับ แต่เป็นเกงในเลยที่เป้าตรงๆหน่อยครับ ถ้ามันตกอยู่ประมาณ <laughs> ใกล้ๆกับต้นโพตรงนั้นตรงใกล้ๆเลยครับ เหมือนจะแบบ ใช่ครับ เหมือนค่ายนี้มันหลอนจริงนะครับ มัน เหมือนใครทำอะไรตกแล้วมัน ไปอยู่ใต้ตรงนั้นจริงๆนะครับ น็อตเขาได้กลับไปที่เต็นท์เพื่อไปค้นหากางเกงในตัวที่3ของเขา เขาเช็คอีกที เขาเพิ่งรู้ว่ากางเกงในตัวที่3เขาใส่อยู่ แต่เขายังมีกางเกงในตัวที่4อยู่ครับ เขาก็เลยหยิบกางเกงในตัวที่4ขึ้นมา แล้วเขาก็โชว์ขึ้นเหมือนเดิม ครั้งนี้ต้องได้อาบน้ำ หลังจากที่น็อตได้พูดขึ้นมา วันนี้ต้องได้อาบน้ำเนี่ย ตอนนั้นเบสเขาก็น่าจะถูผมเสร็จแล้ว แล้วก็ หายไปไหนไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเบสเขาหายไปไหน
หายไปไหนครับ
ไม่รู้ครับ ล่าสุดเห็นอยู่ในเต็นท์ครับ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ แล้วผมก็ได้เดินไปหน้า ห้องน้ำครับ เพื่อจะไปอาบน้ำครับ แล้วมีดาราคนหนึ่งครับ ชื่อผมขอใช้นามสมมติว่าพี่โซ่แล้วกันครับ
เย้
พี่โซ่คนนี้ครับ เขาก็เป็นที่รู้จัก ทุกคนเขารู้จักหมดเลยครับ ไม่ว่าจะแบบ
ครับ
ทุกคนในโรงเรียนต้องรู้จักพี่โซ่ครับ
ควรต้อง
ใช่ครับ รู้จักหมดเลย ถามใครรู้จักหมดเลย ถามพี่เบสก็รู้จักครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นอ่ะ คือมันมีอยู่ห้องน้ำน่าจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ห้องครับ คือเต็มหมดเลยครับ
ครับ
แล้วพี่โซ่เขาได้ใช่ครับ
เต็มหมดเลยเหรอครับ
แล้วห้องอาบน้ำก็มีอยู่2ห้อง ผมจำได้ แล้วก็ที่เหลือเป็นห้องส้วมใช่ไหมครับ ก็เต็มหมดเลยครับ
ครับ
บางคนนี่
เต็มหมดเลย
เหมือนผมได้ยินนะ เหมือนผมเคยได้ยินนะ บางคนเอาสายฉีดตูดมาเป็นที่ฝักบัวครับ ใช่ครับ มัน ใช่ครับ แล้วตอนนั้นผู้คุมน่ะได้ตะโกนออกมาว่า ให้เวลาอีก3 นาที แล้วตอนนั้น
คุม
ใช่ครับ ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ก็ โอ้ย จะได้อาบน้ำไหมวันนี้ ถ้าไม่อาบน้ำก็เหนียวตัวตัวเหม็นเข้าไปในนั้น โอ้โหยิ่งหลายคนยิ่งอบเลย แล้วตอนนั้น ผมกับน็อตแล้วก็เฟิร์สเนี่ยก็ คิดกันอยู่ว่าจะอาบหรือไม่อาบกันแน่
ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นพี่โซ่ ผมกำลังจะเข้าไปครับแต่พี่โซ่มาแทรกผม แต่ผมก็ปล่อยๆเข้าไป
ครับ
ไหนๆก็เขาเป็นคนดังละ
อ่า
แล้วผ่านไป3 นาที พี่โซ่ก็ยังไม่ออกมาแต่ห้องอื่นออกมาแล้วครับ ผม ก่อนหน้านั้น1 นาทีนะครับ ผมก็ได้เข้าห้องแรกไปนะครับ ผมก็ได้อัดในนั้น3 คนเลยครับ อาบทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องเปลืองแบบ
ครับ
ไม่ต้องมารอกันนานอะไรนั่นนะครับ
อ่าอ่า
แล้วจนกระทั่ง หลังจากที่ผมแบบได้ถอดเสื้อหรือแบบ เตรียมตัวจะอาบน้ำแล้วเนี่ย
ครับ
ผมลืมเอาขันมาครับ
อ้าว
ผมก็ดีนะครับที่เฟิร์สเนี่ยเขาได้เอาขันมา ก็ได้ยืมไป หลังจากที่ผมตักขันแรกราดตัวแล้วปุ๊บ ผมได้ยินเสียงดังมาจากห้องน้ำพี่โซ่ครับ
เสียงอะไรครับ
เสียงนั้นมันน่ากลัวมากๆเลยครับ
เสียงยังไงครับ
เฮ้ยไอโซ่ เมื่อไหร่จะอาบน้ำเสร็จเนี่ย อาบน้ำหรือเล่นน้ำเนี่ย ผมได้ยินเสียงแบบนี้ดังมาจากห้องถัดจากผม2 ห้องเลยครับ
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
มันน่ากลัวมากเลยนะ
ใช่ฮะ แล้วตอนนั้นอ่ะ ก็เตรียมแบบแยกมันจะมีอยู่ ห้องมันจะแคบๆห้องน้ำจะแคบๆแล้วก็จะมีอยู่3-4 มุม จะมีชักโครกตรงกลางใช่ไหมก็
ครับ
แล้วก็จะมีถังทางด้านขวา ถังอยู่
ครับ
ทางด้านขวาใช่ไหมครับ
ครับ
เฟิร์สอยู่ทางด้านซ้าย ผมอยู่ทางด้านขวาน็อตอยู่ด้านหน้าสุดเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นผมก็ได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วอาบคนละขันครับ
ครับ
เขาบอก 2-3 ขันก็รอดแล้วครับ แต่ตอนนั้น จนกระทั่ง มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นครับ
ครับ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ย มันไม่เหมือนครั้งก่อนนะครับ เพราะทว่า
ครับเหตุการณ์เป็นไงครับ
ตอนที่น็อตเนี่ยได้เปิด ชุดของตัวเองขึ้นมา
ครับ
มีผลปรากฏว่าน็อตกางเกงในหายครับน็อตกางเกงในหายรอบที่3ครับ
ผมปรากฏว่า
แล้วตอนนั้น น็อตรู้สึกเครียดมาก อุตส่าห์จะเข้าห้องน้ำมาได้ละ น็อตก็เลยแบบคิดจะเปิดประตูออกไป โดยที่ไอ้เฟิร์สยังใส่กางเกงในตัวเดียวอยู่เลยครับ ตอนนั้นดีนะที่ผมใส่เสื้อครบหมดแล้วครับ แล้วตอนนั้นน็อตก็ได้เปิดประตูออกมาครับ ทำให้เฟิร์สต้องอยู่กับผม และผมเนี่ยต้องคอยปิดประตูไว้ครับ แล้วหลังจากนั้นน็อตก็ได้กลับไปที่เต็นท์คนเดียวครับแล้วผมก็อยู่กับเฟิร์สก็รอส่งเฟิร์ส พอเฟิร์สอาบน้ำเสร็จผมก็ได้ออกมาใช่ไหมครับ พอผมออกมาเนี่ยผมลองสังเกตที่ห้องที่4ครับลองเดินไปที่ห้องที่4ผมสงสัยครับห้องว่างแต่ไม่มีใครเข้าเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆครับ พอผมเดินเข้าไปดูที่นั่นแหละผมขนลุก อุ้ยน้ำท่วมครับ ไอห้องน้ำเล็กๆอ่ะ ไม่รู้มันน้ำท่วมได้ไงน้ำไม่ระบายเลยครับผมก็ยังสงสัยผมก็เลยไปถามคนรอบข้างหรือ ผู้คุมนะครับว่า ใครเป็นคนเข้าห้องน้ำนี้คนสุดท้าย เขาก็ได้บอกเลยพี่โซ่ครับนี่ก็ยังเป็นปริศนานะครับว่าพี่โซ่ เขาเล่นอาคมหรือเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับอยู่ดีน้ำท่วมในห้องน้ำแล้วพอกลับไปที่เต็นท์น่ะ หัวเปียกอยู่ก็เตรียมตัวนอนแบบผู้คุมบอกให้ไปนอนได้แล้วผมก็ยังไม่ได้แปรงฟันหรือไม่ทำอะไรเลยครับก็หมดเวลาแล้วครับ
ครับ
ผมก็จะเตรียมตัวนอนครับพอดีแล้วเต็นท์ผมเนี่ยจะมีพวก มันใหญ่อยู่นะครับก็นอนได้เกือบ5คนถ้าไม่นับที่ไอ้นั้นมันตัวใหญ่ไปนะ
ครับ
นอนไปนอนมานอนไม่หลับสักทีครับ
ทำไมล่ะครับ
ไอ้นินจาแมงพาหัวเราะมันเส้นตื้นมากเลยทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมเต็นท์ผมเนี่ย มันมีอาถรรพ์อะไรไม่รู้อะทุกคน
อาถรรพ์เลยครับ
คือเต็นท์เนี่ยมัน เรายังขนลุกเลยนะทุกคน คือเต็นท์เนี่ยไม่ว่าใครเดินผ่าน สะดุดล้มหมดเลยครับเพราะเต็นท์ของผมมันมีเชือกขึงไว้ข้างๆอะทุกคนเคยเห็นไหม
ครับ
แล้วทุกคนก็สะดุดหมดเลย
อืม
ทำให้เต็นท์ผมเนี่ยเริ่มย่อยยับมากตอนนั้น บางครั้งอะต้องออกไปซ่อมเองเลยทุกคนประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆแล้วอะ เกือบเที่ยงคืนอะทุกคนนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมนอนดึกอะไรขนาดนี้เลยนะ
ครับ
เที่ยงคืนอะผมได้ยินเสียงปริศนาครับ ปริศนานี้มันแปลกมากเลยครับทุกคน
ทำไมฮะ
เสียงนี้มัน จี๊ดจี๊ด แล้วเหมือนมีใครมากระซิบข้างหูผมเลยทุกคน
ครับ
แต่มันไม่ใช่ฮะ แล้วหลังจากไม่นาน2 นาทีหลังจากนั้น ผมได้ยินเสียงเต็นท์ข้างๆผม ถัดไปจาก1เต็นท์ ได้ยินเสียงขอใช้นามสมมุติว่าบุ๊กครับ ครับ คือคนนี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเขาตะโกนกรี๊ด มาแต่ไกลเลยครับ คือ ผมไม่กล้าพูดจริงๆนะครับ เพราะเรื่องนี้มันสะเทือนใจมากๆเลยครับ คือบุ๊กเนี่ย เขาเป็นเด็กที่ดีนะ เขาก็ไม่ได้เล่นของไม่อะไรเลย แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเขาจริงๆ อยู่ดีเขาตะโกนขึ้นมาช่วยด้วยช่วยด้วยลั่นค่ายเลยทุกคน ลั่นค่ายได้ยินหมดเลย แล้วตอนนั้นมีแสงไฟ ส่องออกมาจากเต็นท์เขาส่องไปดูไปแล้วเขาก็กรี๊ดครับ กรี๊ดดังมาก
ครับ
แล้วสิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยคือ ตายซะตายซะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นของหรืออะไรหรือเปล่าครับ เขาพูดว่าตายซะตายซะเจ้าตั๊กแตนตั๊กแตนเข้าเต็นท์ครับเขาก็ได้ตีต่อยกับตั๊กแตนทั้งคืนเลยครับจนกระทั่งผู้คุมเนี่ยต้องมาคุมบอกไล่ให้ไปนอนครับจำได้นะผมสะดุ้งตื่นมาตอน นั้นก็หลับเป็นที่เรียบร้อยทุกคน หลับที่เรียบร้อยผมสะดุ้งตื่นประมาณสักตีสี่ตีห้า มีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาสะกิดที่เต็นท์ เหมือนมีมือปริศนา แบบ มาสัมผัสที่หน้าเต็นท์อ่ะ คือเต็นท์ผมอ่ะมันจะมี2ชั้น ชั้นนอกจะเป็นสีใช่ไหมชั้นในก็จะมืดตึบเลย พอส่องแสงอ่ะจะไม่มีใครเห็น แล้วจะมีหน้าต่างอยู่ 3-4 บาน ใช่ฮะ
ครับ
แล้วผมเนี่ยก็ได้รวบรวมความกล้าลองเข้าไปดูฮะ ผมเห็น สิ่ง เหมือนเป็นเงาอะไรบางอย่างไม่รู้อะครับ
มันเป็นยังไงฮะ
มีลักษณะเป็นคน มี2 มือ2ตีน
ครับ ครับ
ถือไม้
ถือไม้
ใช่ฮะเหมือน ใส่เขาเรียกไงนะครับเหมือนใส่เครื่องแบบลูกเสืออยู่ด้วยครับ
ไม่จริงเหรอฮะ
เป็นลูกศิษย์เก่าหรือว่าอาจจะเป็นวิญญาณผมก็ไม่แน่ตอนนั้นนินจาผมก็ได้ปลุกนินจาตื่นเหมือนกันเพราะนินจาก็ได้ มีความรู้สึกเหมือนกันว่ามีใครมาสะกิดที่เต็นท์หรือสัมผัสที่เต็นท์จริงครับ
จริงเหรอ ลักษณะ
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้น ไม่นานผมก็ได้ยินเสียงคุณครู ท่านหนึ่ง ได้สะดุดเต็นท์ผม นั่นแหละที่ผมเจอ แล้วคืนนั้นผมก็ได้หัวเราะทั้งคืนหลังจากที่คุณครูสะดุดเต็นท์ผมครับ
โอเคครับ และนี่ก็คือเรื่องเล่าไม่ทั้งหมดของประสบเหตุหลอนในค่าย 2 วัน 1 คืนนั่นเองครับ
และสำหรับใครเนี่ยที่ ดูถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาด The BOAT Radio ภาคใหม่ล่าสัตว์กันด้วยนะทุกคนหวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้
โอเค ครับ
ประสบการณ์หลอนจากพวกเรา ไม่มากก็น้อยนะฮะ
ไม่มากก็น้อยนะ
และสำหรับใครเนี่ยที่อยากมาเปิดประสบการณ์เล่าเรื่องผีให้พวกเราฟังเนี่ยพวกเราพร้อมรับฟังนะครับ
เพียงจอย Discord ของพวกเรามา
อย่าลืมนะครับ มาร่วมสร้างความหลอนกับพวกเราได้ในช่องนี้